อันนี้แต่งตัวไปไหนคะเนี่ย
ไปเลือกตั้ง
หนูไม่ได้เลือกไปส่งแม่ <laughs> หนูยังเลือกไม่ได้อายุไม่ถึง นี่ก่อนอื่นก็ต้องมาดูก่อนนะว่าเราจะเลือกผู้สมัครหมายเลขอะไรพรรคอะไรนะทุกคน ดีไซน์ ดีไซน์ตื่นได้แล้วลูกเช้าแล้วดีไซน์สายแล้วเร็ว9 โมงกว่าแล้วดีไซน์เนี่ยแม่จะไปเลือกตั้งค่ะเร็ววันนี้วันเลือกตั้งตื่นได้แล้วไปอาบน้ำแต่งตัวเลยนะไป จะได้ไปกินข้าวด้วยไปเร็วเร็วเร็ว นางโง่เราพี่ดีไซน์อะคะ นางโง่เราพี่ดีไซน์พี่ดีไซน์เสร็จหรือยัง เร็วแม่จะไปแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอโอ้โห ปะ อุ้ยฝนตกวะเนี่ย เอาน้องไปด้วยเหรอ <laughs> น้องไม่ไปโอ้โห อันนี้แต่งตัวไปไหนคะเนี่ย
ไปเลือกตั้ง
หนูไม่ได้เลือกไปส่งแม่ <laughs> หนูยังเลือกไม่ได้อายุไม่ถึง
เลือกได้
ไปส่งแม่ใช้สิทธิ์ไป ดีไซน์ขึ้นรถค่ะหูดีไซน์เมื่อกี้ฝนตกดีนะตอนนี้หยุดแล้วเนาะ นี่โอ้โหดูดีไซน์ไป นี่ก่อนอื่นก็ต้องมาดูก่อนนะว่าเราจะเลือกผู้สมัครหมายเลขอะไรพรรคอะไรนะทุกคน อ่ะ อันนี้บัตรสีม่วง อันนี้บัตรสีเขียว โอ้โหมีกี่พรรคเนี่ยทั้งหมด67พรรค โอ้โห67พรรคเลยนะ เราก็ดูว่าเราจะเลือกหมายเลขอะไร อ่ะโอเค รู้ละทั้งสองหมายเลขปะ ต่อไปไปเช็ครายชื่อ นี่หรือจะมาดูแบบนี้ก็ได้เนาะรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เขต2เบอร์ 1มีหลายเบอร์ นะ ถ้าเราเจอเบอร์ที่เราจะเลือกแล้วเราก็จำไว้นะ เจอยังอันนี้เช็ครายชื่อเรา
เจอแล้ว
โอเค
400 กว่าใน300กว่าตรงไหน
ปะ ไปใช้สิทธิ์กัน
นี่นะทุกคนตอนนี้ แม่กุ้งกับพ่อป๋องเข้าไปเลือกแล้ว นี่นะ ตอนนี้เรารออยู่ในรถนะคะ นี่เขากำลังเลือกกัน เลือกเสร็จหรือยัง
อันนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เราไปเลือกตั้งกันเสร็จแล้วนะเราก็มากินข้าวเช้ากันเนาะโอ้โหปะนี่ตอนนี้อิ่มแล้วปาดีไซน์จ่ายตังค์ให้แม่หน่อยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะไปซื้อของนะทุกคนแล้วก็วันนี้เรานัดกับพี่เกลลี่นะจะไป สวนน้ำเปิดใหม่นะทุกคนปะ จ่ายยังคะ พอดีเลยเหรอะคะ โอเคปะเดี๋ยวแม่จะไปซื้อหมูก่อนปะ อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะไหนถามสายไหมสิสายไหมสายไหมจะเลือกพรรคอะไร สายไหมสายไหมจะเลือกพรรคอะไรสายไหมไหน สายไหมบอกแม่สิ สายไหม
เลือกก้าวไกล
สายไหมเลือกพรรคอะไร
ก้าวไกล
สายไหม สายไหมเลือกพรรคอะไรสายไหม
ก้าวไกล
สายไหมสีส้มเหรอ ไป ตอนนี้พี่เจอรี่ออกบ้านแล้วนะลูกไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนน้ำกันนะทุกคนติดตามได้ในคลิปต่อไปเนาะไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
จำจง
ชอบส้มเหรอชอบส้ม